มเต็มเต็มพี่น้องอะไรเนี่ยคะมาจากไหนมาคะหญิงแก่ล่ะ
ไล่เมื่อแล้ว
มานำกันบ่แม่นบ่
ฉันไล่เมื่อแล้วเธอจะมาวุ่นวายเถอะนางก็เลยเมื่ออัดหลาด
ว้ายวันนี้วันดี ผีมาหาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
เมื่ออาดหลาดจ้ะค่ะ
นางมาช่วยเจสีอีกแล้วกูเกิมยังยิงแขวลิหามึงเอ้ย
มานางเข้าธนาคารเขาก็เหลียวเบิ่ง
เรียกว่า
สิบ่เหลียวเบิ่งได้คะ เออ สำนักเข้าธนาคารเนาะค่ะ
เออ
เขาก็เรียกเบิ่งแล้วพนักงานก็เนาะแล้วก็คนที่พวกอัน
ใส่แนวนี้ไปนะ
จ้านี่แหละค่ะ อาฉันเรียกชวนนี่นะถู เออ เขาก็เรียกเบิ่งแล้ว เรียกเบิ่งฉัน ฉันจะ คิดว่าฉันสวยแบบประมาณนี้
เอ้ยเส้น
กูอยากเบิ่งอะเจมาลากะทีนะ
มาน่ะแม่นอนมาเบิ่งอัมรากากีนี่แล้ว
น้องบ่อยู่
เห็นแล้วบ่นะสบายดีแล้วนะแม่
สบายดีไหม
สบายดีนะแม่
คันเบิ่งคลิปนะบ่ได้จักเบิ่งสงสารที่ยังเหมือน
แม่ใหญ่ อยากเบิ่งอัมรากากี
เบิ่งกับมาลากะ
เบิ่งอัมรากากี ได้นี่นะแฟนคลับอัมรากากีได้นี่นะ ใส่แหละมานะบูมาสบายดีป้าลุงไว้นี่
ไป
โอ้เป็นยัง บ่าวเอื้อกันยังบ่ทันได้เมื่อพี่น้องเอ๋ยเพิ่นยังสิรอลงไปเกี่ยวข้าวน้ำอีกอยู่เพราะว่า
โดย
ยังบ่แลยังบ่ทั่วอยู่
โอ้สิแล้วยังขอลงไปตัดมาสาวเขาปวดเมื่อภาวะละกาย
เสียหายเห็นกัน
ใครแล้วสิหาให้
เขาเฮ็ดเล่นดิ
ค่ะ เฮ็ดอันเฮ็ดปลาปลามีกับเจ้า กินข้าวแล้วเฮ้ยมีแกงหน่อไม้นะ ยังบ่ทันได้กินดอกเดี๋ยวสิตักมาให้กิน เอาแกงหน่อไม้มาสู่กินก่อนนะคะ
อีกเลยนะ
ว้าวยังอ้าวว้าวซะก่อนซะ
เอา
มันจบซะ
เอา
อ่ะโคโคโค
นั่งฟังเลยนี่
นั่งซะก่อนจะบ่นั่งบ่ฮึแล้วเจ้าสิยืนเฉิดฉาย
ว่าเสือสายจังหน่อย
ฉันไปเปิดสิ แบงค์เหรียญค่ะ
เหรอ
ใส่เหรียญจะไปถือเงินเหรียญมาบอกแต่บ่มี เจ้าหูบอกค่ะเปิดจะเขียนเป็นบนหนังสือนะ
ว่า
ถามฉัน
เออเออเออ
สิบอยเขาถามอะไรเฮ้ยเอ้ย
ธนาคารใดธนาคารใด
GDP
เออ
กับคนบ่หลายนะคะเธอเปิดแล้ว
เออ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  อ่า
แล้วคือจะก็ไปการโคการค้าจะก็ไม่อยากไปฮะ
เป็นตามันสิบ่มีเงินดอกบ่ เป็นตามันสิบ่มีเงินดอก
เขียนปิดอยู่บนหนังสือนั่น ถามฉันเจ้าหน้าที่นะพนักงานนั่น
<laughs> เออเออเออ
เป็นยูใครวะฉันก็ว่าเป็นยูใครเป็นยูเขียนแล้วอย่าลืมใส่นามสกุลเด้อบัด
เออ
ผู้ใดเขียนแล้วกรอกแล้ว ตามกติกามาเขียนรายชื่อเส้นนะ
อ่าอ่าอ่า
ฮู้อยู่บ่อันไทยจื้อไว้เด้อนี่นะเขียนชื่อกับนามสกุลนั่นบาดมาเอาหรือมาเบิกเงินนะให้เขียนคือนั่นนี่นี่คือเจ้าเขียนนี่ โดย สิเปิด อันสิเปิดอันแบงค์น่ะสิเปิดแบงค์เหรียญน่ะอันเอามีเงินเหรียญจากเหรียญมีเงินบ่
อ่า
บ่มี ฉันก็บ่มีดิเฮ้ยฉันก็เอาเงินเธอ
<laughs> เออ
เออเอาเงินเธอไปแลกสิแลกเอามันบ่โดย เปิดเท่าไรเสี่ยวข้างไว้เท่าไรนี่นั่นนางข่าวก็สอนมาเออเอาไว้10 เหรียญก็ได้นะบัญชี ฉันก็เลยเออตามนั้นฉันว่า
<laughs>
ก็เลยนางถามแป๊บหนึ่งก็ออกมาเจ้าค่ะ
ของผ่าแพห่อหอกห่อหัวเราเขาก็โอ้ยมันมีเงินมา
เขา
เปิดบัญชีเป็นเงินหลอกเงินเหรียญ
<laughs>
หมายความว่าอะไรเนาะ เฮ้ยสิบ่อยากหัว
ยังดีเลยเนาะอันเพิ่นบ่ใส่อันผ้าถุงผ้ากระตามมาเข้าไป
โอ้ยใส่สูทหากินฉันนะเนาะ
ยาย เออยายก็ดีว่า
โอ้ย ฉันว่าฉันเข้าไปฉันเข่าดอกฉันมา
เขาอยู่ดอกเขาเจ้าก็สิดูถูกอยู่ในใจนี่ล่ะเออ
แต่ก็เบิ่งด้วยค่ะแต่บังเอิญฉันใส่อัน
เขาก็เบิ่งนั่นแหละ
ดีฉันใส่บ่ใส่อีแตะเพราะยังดีฉันใส่อันนี้
เออ
ผ้าใบนี่
เฮ้ยมึงเกิดบ่ของบ่เฮ็ดถอดเกิบเขาเฮ้ยคือกูน่ะเข้าธนาคารแรกๆอีดุยหัวว่าจะถอดเกิบเข้าธนาคาร
เออ บอ อันนั้นใส่อันใส่สิ่งต่อไปเดี๋ยวเขาที่ว่าโอ้ยาย
เออ
ทำไมเห็นอย่างน้อยยาย
อ่ะนั่งก่อนพี่นางค่ะสิไปหาแกงใหม่มากิน
เฮ้ย มือไปเบิกก่อน
แม่นบ่ พากันตามไปไผเนาะ
สิเฮ็ดใหม่แฮงก็เฮ็ดชมโซเฮ้ยเอ้ยสินกระเป๋านั่นเฮ้ย
โอ้ ยใส่สินค่ะค่ะแต่ว่าเบิกเงินล้านนะคะออกมา
เออ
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 ได้แล้วได้แล้วนั่นน่ะ ได้ยัง
แก้วส้มหายแล้ว
ได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งอุบอิบไปก่อนฉันยังไม่ได้เปิด จะไปเปิดทางการ
กูดีใจไง อ่ะนั่งเดี๋ยวไปค่ะมีแต่แกงหน่อไม้ร้อนๆนะคะ ต้อนรับคนสวยอันแม่ใหญ่ข่าวธนาคาร ซีมเลยเด้อหมักลำไยจ้ะ
เอามากิน
กินไม่มีอะไรนะคะ
กินข้าวมาเลยเจ้าค่ะแกงหน่อไม้นะเจ้าค่ะเนาะ
เอื้อมทางใดล่ะ
แกงหน่อไม้ด้วยกันเจ้าค่ะ
ลงมาทางนี้บ่แล้วก็มา
กินได้แล้วก็สิพาลงไปเฮือนนางเฒ่าเด้
ลงพุ่นบ่
อย่างไปเมากุ้งปลาหมึกมา
นั่นสีเลี่ยงบ่คะ ค่ะอีกแล้วลาปากอีกแล้ว มันจะได้ลงเกี่ยวข่าวบ่คะ ที่แรกว่ากัน
กินได้เอาขึ้นมาเลย
ที่แรกเราเว้ากันกับนางไปอันเอื้อว่าจะลงไปเกี่ยวข่าวอัน หาข้าวตัดหรอกวะท้องเครื่อง เรื่องของเรา ทำยงลำไยส้มเสิร์ฟมาเอื้อ แซ่บบ่แซ่บกินกับข้าวปลาหน้า
คนกินข้าวนะมันแลบเจ็บเจ็บ
มื้อหน้าเธอต้องใส่สินขาดๆเนาะเข้าไปแล้วก็ให้ได้
แม่นใส่สินค้าเสื้อค่ะ
หัวยองๆเขากว่านี้อีกแล้วก็ไปเบิกเงินบัดนี้
เอาฉันเห็ดสวนอยู่นางเฒ่าผัดโพเวเพเวมา ไปนะกูนี่โจ้โจ้เยอะแยะนะครับเพื่อจะไปใจเลยแล้วก็ไปเลยค่ะ
เอาเจ้าน่ะเมื่อยสิตายนะก็โทรลงมา ให้ไปเอาเงินโอ้ยก็เอาไว้หารก่อนบ่ได้บ่ฉันก็เลยว่าฉันก็ยังสิลงเกี่ยวข้าวฉันก็บ่ทันได้แล้วฉันก็เมื่อยอยู่ เออคันซั่นก็เธอก็ลงไปเกี่ยวข้าวซะนางก็ว่า ก็บ่แม่นว่าบ่อยากพาไปดอกเนาะ
อ่ะโทรมาหาฉันนะสิฮอดเฮือนฉันแล้ว
เฮาก็พาไปอยู่ประจำ
อืม กูว่าสิไปอยู่ไปหานางสีอยู่ บ่กูบ่กูมาหามึงชอดเฮือนอันนี้นี่มึงถ่าแล้วผ้าความผ้าของนางเลย
อ่า
อืม
อืม
อีหยัง
หึน
ใช่ยัง
<laughs>
เฉยๆอ่ะ
เฉยเฉยเว้ย
ฮะ
เอ้าเธอโควิดเขาเปิดแล้วมึงนะ
ไปจีนเหรอ
แล้วก็พาไปมึงจะขี่รถไฟป่ะ
ขี่รถไฟ
ขี่รถไฟจีน
แล้วก็พาไปขึ้นผัดผ่าก่อนเด้อก่อนอื่น แววเขา
แล้วมันแล้วมันทั่วก่อนเข้าฉันก็บ่ทันได้แล้วอยู่
เอาเธอจะให้เขาจะ
เอาห่าง ของผัวร่วมของท่านแล้วสิไปแล้วไหน
ยังลายบ้างมัน
มันยาก นาโนนมันพวก นอน
จังว่าแล้วกูนะอีหยังบัดมาเกี่ยวของตัวเองมันคือเมื่อยเนาะนี่ <laughs> แต่ไปร้อยหมู่ก็คือดงๆอยู่ นี่มาเมื่อยแต่ข้ามืออันเฮาไปไล่สดนั่นแหละแล้วก็มันอดนอนมาแล้วก็ ลอยมาเลย เมื่อวานก็จนบ่มีแฮงอยากถ่ายคลิปก็ถ่ายสบายถ่าย
ได้โจทย์กับบริกินได้อยากน้ำหมู
บ่ได้กินเบียร์จอกเดียวพี่น้องเอ้ย
หมูเป็กหมูยังก็บริกินมันน่ะ เบียร์แก้วเดียวก็สิปัดม้อย
จน อามาลาเอายามาให้กินนะจังมานะจังได้นอนนะยาแก้ปวดหัวนะ
อืม
ปวดหัวน้อง ตึบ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 นอนลงหันก็บ่ได้หลับ
เมื่อน่ะเอายากินกับยาบำรุงประสาทนะ
แบบว่ากลางเว้นผัดตากแดดมัดข่าวอันเด้ มัดข่าวอัน นี้พ้นน่ะอันจีฮื้อน่ะมัดแล้ว ตั้งอันเป็นโงนมาได้เลยแล้วก็จากลงมาแห้งๆนะแล้วก็ประสาทขึ้นกับหม่องแล้วก็ปวดหัวเขาโลด
อ่ะ
ประสาทมันขึ้น
ตอนฉันเมื่อน่ะฉันเมื่อบริหอดบ้านนะครับพลลินแล้ว นั่นเขตลงนาน้
บัดทางบ้านเธอผัดบ่มีนี่มาตกจากคาบ้านนางเฒ่านี่
ำ
คาลุมเพื่อนนางเฒ่าลงจากหน่อยนี่ เลยไปหันกับบ่มี
เลยไปหันแย่ๆซื้อแล้วก็เช้า
โอ้ยจังหวะกระโพดกระโพ
บ่มีฝนก็ยังวะของแนวของเห็นเห็นมันมืดอยู่อะโอ้พูดแล้วมันตกทางอันมันครึ้มไปแล้ว
อันนั่งแม่พุทธเขาแล้วก็เผาอัน เอาใส่สอบพูดตายแล้วเขาเจฉีนางแม่ว่ะ มันทางกะเกี้ยวมันคือสิเปียกเบิดแล้วอ่ะเบิดแล่นพูดมันคงโงนมาทางนี้เนาะ
เอาของเอื้อยนะตัดแล้วเนาะตัดแล้วเรียบร้อยแล้วก็เข้ามานั่งพักห่มพักในห่ม
อืม
จ้าค่ะนางเอื้อยกับประสาทขึ้นป้อยบัด <laughs> ว่าจะขี้อยากตาย
เขาบัดเขาหน้าดำเนาะมันเลยน้ำมันเป็นอ่างเดี๋ยวนี้ให้นะจะได้กะโอ้ย
ของฉันมันยังเอาเขาหน้าบ้านแหละต่อเฟืองมันที่มันนี่
มันค้างอยู่เทิง
มันข้างเนี่ยมันบอก
ต่อเพื่อมันข้างเนาะ
คันบ่ตกแห้งอลีมันบ่มีน้ำค้างได้ในไห้กันเขาอันวาน ยังซีให้แถวของกูนั้นลงไปนี่ เขาตัดน้ำนอกมันเจ้านี่ล่ะอ้ายเขาก็ลงมาพาลงไปตรงที่ลงฉีดยา เข่าได้เข่าลายจะซีน่ะแล้วซ่าพี่น้องเอ้ยยันบ่มีหม่องเล่าเข่าไส้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
สีจะสอบเลย
ท่านได้ซีหยังแถวนั้นเมื่อวานน่ะแก่นะมันหาใครก็ปีกายได้เฮ้ย ปีกายนี่ซีรถกับเบาๆอันนี้เมื่อวานผัดนักหนักได้เข่านะ มันมากอยู่เข่าอันนี้
คันแม่นอันเฮ็ดนาดำให้ก็สิได้หลายกว่านี้เนาะ
ฉันน่ะว่า50เลิศเลยค่ะน้องจันเมื่อรวมกัน50กระสอบค่ะ
ฉันยังเดาเลยเดาได้เลยทั้งว่าหาที่ไปปลาย
เออว่า
ฉันแบบ
มันผัดอันหมากมันผัดเต็มอยู่
ค่ะสาธุ ปีหน้าฉันสิแก้มือใหม่ <laughs> ฉันสิบ่ให้เธอได้มาเกี่ยวข้าวหญ้าแล้วล่ะค่ะ
ไทยให้ใหญ่เฮ้ยไทยให้ใหญ่แล้วก็ลงขี้แกบ
เอา นั่นแหละฉัน
อย่าลงขี้งัวนะคะเธอกันไปลกหญ้าโอ้ย
แกมันไป
ฉันสิยกโลด ฮะ
เขาว่าใจกี่แกเขามันจะคักเขาว่า
ใส่ขี้งัวน่ะงามก็จริงแต่หญ้าเนาะ
แก็ไม่แพงนะคะ
นี่แม่เอื้อยเนาะของคามนี่ได้ปีแล้วนี่นะโอ้ยหญ้ากับเขาแล้วพ่อปัญจเพิ่นใส่ขี้งัว
เฮ็ดนาว่า
ถ้าเราจะไปผูกงัวใช่
ก็ใส่ไปน้ำ
ก็ใส่ไปนำ
คันนี้เขาไทยนั่น ไทยหุ่นด่วนๆนะมันหญ้าบ่เกิด
ฉันสิเฮ็ดซ้ำให้นะแถวของฉันนะ เฮ็ดซ้ำให้ค่ะ เฮ็ดหน้าปีละซ้ำให้ค่ะ จบ
ดำผู้เดียวมันบ่หายบ่
อาทิตย์หนึ่งสิบ่แล้วบ่ หาความมาเฮ็ดนั่นเลย
กระดำไปเพื่อตอนเนาะ
เป็นงานเป็นงานแบบ เฮ็ดลายกับเมื่อย
เฮ็ดหลายแล้วเนาะเฮ็ดจัก3ไร่ก็พอ
บ่คุ้ม
ปีหน้าเราก็สิเฮ็ด12ไร่บ่หลายดอก
ในช่องให้พันให้แล้วเท่าไดบัดนี้ ให้แล้วจักอันเฮกตา
ไร่ละเฮกตาร์ เฮกตาร์ปลาย
เออนางนะให้ลงทุนตะก้อนนางว่า
เออบ่แม่นเฮกตาร์
สิเอ็ด
ผู้ตัวพี พีตัวผู้ ลงหานางเฒ่าซะก่อน
อ๋อ
คันมันคำกับบ่ได้เกี่ยวกับให้เขาตัดเอาซะมื้อนี้พักผ่อนต่างพักผ่อนไปเลยซะเมื่อยฉันก็อยากพักผ่อนอยู่นะคะ น่าสิได้สิบ่ได้เข้าน้ำเกลืออีกใช่บ่คะ
แน่ครับ เขาก็จะลงไปเกี่ยวอันหมองมันย่อมมันเยี่ยม
ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้นั่นแหละนะเขาก็ตัดให้มันกล่องแล้วก็ฮุบค่ะ
แน่ตัดสินใจใหม่อีกแล้วพี่น้อง
เอานางเฒ่าเพราะว่าให้ลงเฮือนนา
ลงกับไปสิลงเบิดมือเบิดเว้น
เอาหยาดว่าหน้ากับโน่นนี่นั่นต่อเขาสิว่าเออคันได้ไปเนี่ยก็บ่อยากมีแนวคาราคาซัง
ยังบ่แล้วอีก
อันใดอัน
จึงได้ก็แล้วเขาเร็วนะ เฮ้ยไปว่าจังไดเนี่ยนะ อ้าว
ยังบ่ได้แล้วค่ะ
พาไปเอาเงินแล้วก็ยังบ่ได้พอนะคะเดี๋ยวนี้นะ
เพลงอะไรล่ะมีอยู่นะ
โอ้ยมันเลี้ยวเขาแล้วน้ำก็ว่าเออฉันจะไปเลี้ยวเขาแล้วน้ำก่อนเนาะซะ นี่นะ
ก็นั่นแหละที่แรกนะฉันน่ะก็ว่าสิบ่พาไปนะก็สิได้ค่าคอคือเก่าคันบ่พาไปก็สิจังได ให้มันนั่งให้ฮอดฟันซ้ำซะนั่งจังสิบ่ได้จม <laughs> มื้อนั้นเรื่องของเรื่องกูบ่เมื่อดอกกูเมาบ่ได้ว่ากูถามเงินติ่ม <laughs> เอาพื้นค่ะ
เรียกจุดไหนน่ะอยู่บัดนี้ค่ะไปมีฉันก็บ่ได้มีเงิน
เออ
นอนถ่าหน้าบ้านเฮ้ยมาก็มาเรียกปากเพิ่น เพิ่นหุนหวยเว้ยเพิ่นอยู่บ่ได้นอนเล่นคือไปนอนก้อนหมู่ห่าง เหลือแต่ฉันกับนางพอล่า
แม่ก็กินต้มมาม่าอีกบ่
จากการที่ต้มมาม่า บ่เจมาเอายังมาหมูกระทะยังมาเห็ด
หูเด็กๆนะ
ตีสองโทรมาหาเดี๋ยวโอ้ยเฮาบอกบ่ไหวเด้คันสิให้ลงไป ตื่นมาเกี่ยวข้าว
อันบริฮูเมื่อว่าช่วงนี้น่ะไปส่ง
ขี่รถเงียงข้างกันเด้เพิ่นว่ารถใหญ่คือขับช้าแท้
รถใหญ่คันนี้ยังคือมาขับช้าแต่มันจ่องกูบ่ยังประมาณก็คืออยู่นะ
เปิดไฟใส่ได้แมบแมบแมบกะเสย
แต่ว่าซุเพิ่ นมาส่งเพราะว่าเอา
ของในเพิ่นอุดหู
อ่างฉันใจ แทบอยู่ว่าเฮ้ยแกงหน่อไม้น่ะก็ได้ เดี๋ยวเจียมาล่าเสวยอันแกงหน่อไม้เสร็จก็สิลงไปเฮือนยิงเถ่ากันนะคะเถ่าก็เอาไว้หันก็ให้ตัวน้องตัวหลานตัดขาซะ
ทีมข่าวแล้วว่า
มื้อนี้
ยังเหลือหาบ่หลายให้บ่
สิลงไปเกี่ยวซอยทีมข่าวแล้วพี่น้อง
ยังสี่ให้ เขาตัดแป๊บเดียวก็แล้วแล้ว เพราะว่าอ้ายก็ลงมาอีกเครื่องกันยังเขาอาจจะตัดตามเครื่อง
แป๊บเดียวคันสามเครื่อง
แป๊บเดียว เพราะว่าเฮากับเท่าไรเฮากับบ่ได้เกี่ยวเนาะคันสิไปเกี่ยวก็สิไปเลือกเอาอยู่แต่ในหญ้านะ
เขาจะบ่ได้กู้บ่ได้คนบ่
มื้อนี้เองบ่ได้กู้เพราะว่าเองก็กู้หมดแถวเมื่อวานแถวตัวมา เกี่ยว ของเอื้อยก็เพิ่นให้คนมามัดให้อยู่แล้วเพิ่นก็กู้ไปไว้ทางโกโพนเนี่ย เอาละคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก็นะพี่น้องคะแล้วก็สิลงไปเฮือนนางเฒ่าก่อนค่ะคันมันบ่ค่ำก็จังสิอวยขึ้นมาเกี่ยวข้าวต่ออีกนะคะ ต่างพักผ่อนนะคะเจซีก็เมื่อยนะคะ
นายฉันก็ลืม
อิหยังล่ะ
เนี่ย
ติบ
ติ๊บ
พูดขอบคุณเอื้อยเพิ่นพุ่น เอื้อยอ้ายทั้งหลายพุ่น
ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ สำหรับมาลัยน้ำใจ ถึงว่าเจซีมื้อนั้นก็สิบ่อยากเต็มที่กับหมู่กับคู่ปานใด ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ โอกาสหน้า โอกาสหน้าสิแก้มือใหม่ค่ะ สิบ่ให้เมื่อยแบบนี้นะคะ สิพยายาม
นั่งตรง
ปึ้งๆ กว่านี้นะคะ มื้อนั้นก็เสียงก็สิบ่อยากมาพอปานใดนะคะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สำบายดี
สบายดี ใส่โซ่ไว้ก่อนจะค่อยไปเจ๊